ครับผม มาฟังนะ คนเฒ่าเมืองยองนะผม
ชุกชักนี่เนาะ
ข่าวสักก็ว่าไปละ
จับปีเผย กี่เลยเลินหา สักขาด
ครับผม เมืองยองโบราณ
เกิงโมชิตังเมือง
ข้าวบอกไฟนะ
ไปบ่ขามดิน เชิงช่องไป โมชิโคตาย หมู่ปิ้นตุกเตา เวลาปิ้นเจ้าไปปิ้นที่บ้านเมืองดี งามตานปาก มีอยู่ทาโกบ่าวมาเที่ยว จาตุแต่เท ก็ตึงเมืองเลย ตึงเมืองเลย ได้ค่ะ เอา
เหมือนเรื่องละ
ครับผม มาเมืองยองนะ มาอู้แบบเล่าบ่าเก่านะ โบราณนะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะได้ฟังนะ คนเฒ่าก็จะขับ ห้ามบอกไฟ มา โบราณ โบราณ
ทีนี้ลืมลาย
ครับผม ก็เรียกว่าโบราณ เวลาเขามีการมีงานนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่เขาจะมาปล่อยบั้งไฟเขา แล้วก็มานั่งแบบโบราณโบราณ เขาจะพามาชมนะผม อ๋อ ครับ ครับ เก๋าสลาครับ เก๋าโลเนี่ย
เงินไหลเงินไหลจงมาจากใจ เงินเก่ามีไว้ตุ้งเตียวไปไหน เจ้าปันมาเมื่อเช้ามาดู สาลีก็ได้ตาหน้าโอเม สาวก็เล่าดีว่าเจ้าใจกว้าง เจ้าตานแล้วไปเกิดเมืองบน พระอานิสงส์ใหญ่กว้าง ดังจางสวยสุดปาลา เอลาโอ เอลาโอ
ครับผม กำบ่าเก่า คนเฒ่าไทลื้อเมืองยองนะครับ ม่วนๆ กัน กำบ่าเก่าแต๊ๆ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่